ครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมสองเล่ม ซึ่งก็เป็นขนาดพกพากับขนาด ความยาวประมาณควานช้างนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มจากเล่มเล็กก่อน เล่มนี้เป็นขนาดพกพาความยาวเขาจะ อยู่ที่แปดประมาณแปดนิ้วนะครับ แปดนิ้วเฉพาะใบเขาจะอยู่ที่ประมาณสี่นิ้ว เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมที่ สวยงามแล้วก็ดูง่ายมากเลยเล่มนี้ เป็น ลายน่องสิงนะครับ น่องสิงฝีมือช่างฉิม อายุก็ ปาไปเก้าสิบกว่าปีนะครับ มีดเล่มนี้ดูความเก่าที่อยู่ในร่องของเขานะครับ เก่ามาก เป็น มีดขนาดพกพาที่ดูง่ายที่สุดเลยครับเล่มนี้ กนกดอกไม้ก็ชัดเจนนะครับ ก็มี ร่องรอยผ่านกาลเวลาแล้วก็ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างโชกโชน มีดชาวบ้านนะครับ ร่องเลือดลายกระดูกงูนะครับ เก่าแก่ลึกถึงยุค พกพาติดตัวก็ได้นะครับกำลังดีเลยแปดนิ้ว ดูความเก่าที่ซ่อนอยู่ใน ใบมีดนะครับ เป็นความเก่าที่ เก่าต้องใช้กาลเวลานะครับ ถึงจะเป็นแบบนี้ได้ ข้างก็แน่นแห้งดี มีดด้ามไม้ฝักไม้เนี่ยจะเหมาะกับคนที่เพิ่ง หัดลองเล่นมีดนะครับ มีไว้สะสมจะได้เอาไปใช้ในเรื่องของพุทธคุณก่อน จะได้ดูความเก่าเป็นนะครับ เล่นง่ายสบายใจ พุทธคุณครอบฟ้าครอบจักรวาล กันเป็นเหล็กดำ สวยมากครับเล่มนี้ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ไม้เก่าๆก็ต้องแห้งอย่างนี้นะครับ ฝักเขาก็รัดด้วยทองเหลือง ทองเหลืองโบราณ หรือบางคนจะเรียกว่าทองฝาบาทนะครับ เก่ามากเลย ประมาณนี้นะครับ เล่มแรก เก่าสวยมากๆ อ่าต่อต่อมานะครับ ขยับมาอีกไซส์หนึ่ง ไซส์นี้ก็จะประมาณควานช้าง ความยาวเขา จะ ประมาณ สิบสี่ นิ้วนะครับ สิบสี่ นิ้วครึ่ง สิบสี่ เกือบ สิบสี่ นิ้วครึ่งนะครับ สวยมาก ใบมีดเขาจะอยู่ที่ เก้า นิ้ว เป็นด้ามไม้ฝักไม้เหมือนกันนะครับ เป็นมีดยุคเดียวกันกับเล่มเมื่อสักครู่เลย มีการรัดหวายให้ไว้นะครับ หวายแบบดั้งเดิม แล้วก็ กันเขาเนี่ยก็สวย เป็น เหล็กดำนะครับ เหมือนเป็นเหล็กดำผสมกับแร่เงินหน่อยๆ จะเห็นความแวววาวนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ เล่มนี้ก็เก่าสวยดูง่ายเหมือนกัน ไม้เก่านะครับ มีความแห้งของเนื้อไม้ได้อย่างเป็นธรรมชาติ ฝักตรงนี้ก็จะมีรอยแตกรอยร้าว เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เดี๋ยวให้มาดูลวดลายเขา ลวดลายใบมีดเล่มนี้สวย เป็นลาย นาคนาคราชกลับหัวนะครับ หรือหัวกลับ จะคล้ายๆ จะมีความคล้ายคลึงกับน่องสิงหัวกลับนะครับ แต่ว่า จะเป็นลวดลายที่สวยงามมากกว่า แล้วก็พบเจอได้ยากกว่าด้วย เจ้าของเดิมบอกว่าเป็นช่างสอนนะครับ บ้างก็ว่าเป็นช่างยุคต้น แต่แท้ทันยุคหลวงพ่อเดิมแน่นอน ใบมีดเป็นเหล็กสีออกขาวๆด้วย ดูอ่า ร่องเลือดลายกระดูกงูก็ชัดเจนนะครับ รอยสิวที่ตอกไว้สลักไว้เนี่ยชัดเจนมาก กระหนกดอกไม้ก็สวย ดูความเก่าของเขานะครับ เก่ามาก มีดแห้งสวยมากเลย เล่มนี้ก็ได้มา แถวแถว ใกล้ๆวัดหลวงพ่อเดิมเลยนะครับ ไม่ใกล้ไม่ไกล เป็นตระกูลลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเดิม เป็นลวดลายที่หาดูได้ยากเหมือนกันนะครับ ลายนี้ เจ้าของเดิมเรียกว่านาคสะดุ้งหรือนาคตกใจนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ดูความเก่าที่ซ่อนอยู่ใต้ ที่อยู่ใต้ร่องเนี่ยนะครับ อยู่ในร่องเนี่ยนะครับ เก่ามาก เป็นฝีมือช่างที่มีความงดงามแล้วก็วิจิตรมากๆ ร่องเลือดนะครับ ลายกระดูกงู งดงามชัดเจน งดงามเนียนตานะครับ เหล็กออกสีขาวๆ ดูข้างเขานะครับ แห้งมาก แห้งแน่นปิดสนิทดีนะครับ ใครชื่นชอบสนใจมีดสวยๆดูง่ายๆ ทั้งสองเล่มนี้ก็ลองติดต่อสอบถามมาพูดมาคุยกันได้นะครับ มีสวยเก่าแท้ถึงยุคแน่นอน อันนี้จะเป็นขนาดควานช้างนะครับ ใบมีดเขาก็จะใหญ่แล้วก็มีความหนาที่ดีด้วย สุดยอดเลยครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ใครชื่นชอบเล่มไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ หรือจะเป็นเบอร์โทรก็ได้ มีให้เลือกสองช่องทาง Facebook ก็มีนะครับ แต่ว่า Facebook ไม่ค่อยได้ไปเล่นเท่าไหร่ ก็ ไลน์ ดีที่สุดนะครับ เก่าความเก่าของด้ามไม้ ประมาณนี้นะครับ นำมาให้ชมสองเล่มสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ